ใช่ค่ะคิดก,ก็ขับฮาเร่ด้วยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็ขับไปใจตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับอยู่<ร>ใช่ก <laughs> ็ไม่ซิ่งมากค่ะเ <laughs> อาความปลอดภัยเป็นลหลักแบน่อยไหมรำไรแบนหอนอ่ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงว่างก็จะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดขับมอเตอร์ไซค์ตามใจตลาดเนี้ยก็คือเรื่อยๆค่ะใช่รถคันใหญ่ๆนะคะเวลาขับมันต้องมันก็มันมันหนักค่ะมันก็อาจจะต้องแบบว่าอ คว,ควบคุมแบบช่วงเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นคนตัวเล็กด้วย mm hmm. ก็อาจจะต้องแบบอาศัยกันแบบว่าฝึกให้ชินนิดนึง mm hmm. ก่อนที่จะไไมมม่ด้้้เอออันตรรายลลถหนูว่าขับมอเตอร์ไซค์มันต้องอยู่ที่ใจอะ <c oughs> ตัวเล็กอยู่ที่ใจความชอบอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราเราียกว่ามันมันชอบมีความชอบอยู่น้ำรถจักรยานจั่งได้เลยจั่งได้ค่ะจั่งได้อย่างวันนี้แหละค่ะนี่เอ็นเดียกับเพื่อนะคะนี่ค่ะแล้วเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ๆขนาใหญ่อะไรอย่างนี้ยต้องแต่งตัวจัดเต็มไหมแบบว่าให้สมราคาไหมเครื่องมือคือจริงๆหลักๆก็คือต้องใส่กางเกงขายาวเพราะท่อมันร้อนมากคือขาสั้นนี่ไม่ได้เลยใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันร้อนมากๆเลยเวลาแบบว่าขับแป๊บเดียวมันก็คือเครื่องมันร้อนอะไรอย่างนี้ยก็คืออาจจะต้องใส่กางเกงขายาวจริงๆหนูว่าการแต่งตัวของของไบ์เกอร มันไม่ใช่ว่าเราแต่งที่อะไรหรอกมันเซฟตี้อ่ะเพราะจริงๆมันต้องเซฟตี้ทุกจุดเลยทั้งเสื้อทั้งแบบว่าถุงมืออะไรต่างๆพอรถมันคันใหญ่ด้วยวใช่บางทีแบบม,มันไม่คาดคิดไงแม่บางทีเหมือนช่วงแรกๆก็เหมือนกันช่วงแรกที่เราขับไปเนี่ยก็มีลม้มมีอะไรบ้างใช่ <laughs> หรอคะแบบม<ช>ีอันตรายเผืออะไรเอออาจจาะป็นควนแกก็เป็นห่วงแต่ว่าแกก็ไม่ได้ห้ามแบบว่าไม่ได้ห้ามขับเลยนะแต่ก็อาจจะแบบว่าก็แบบว่าให้ระมัดระวังอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายซิ่งอะไรขนาดนั้นเราก็จะานานๆขับทีไม่ได้ขับไกลมากก็บางทีก็อยู่ในกรุงเทพเอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวควานที่รับไว้แบบพันกว่าควันจะพันกว่ามันจะแบบกระทบอย่างเงี้ยอ๋อค่ะก็ระวังตัวค่ะ่าแตุผส้สาวใส่ชุดแบบเซ็กซี่นะ อ๋อทะเลใช่ไหมเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นอ่ามีงานที่ภูเก็ตกับสมุยสองสองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะเหมาะค่ะหมดก็ความต้านแซ่บมากใช่ค่ะไอจีไม่ไปแล้วเก็เอาไม่เลยเหรอ่โอ้ค่ะขอบคุณค่ะจะมีอไหมคะแบบคอมโบเซ็ตคอมโบเซ็ตก็อาจจะมีค่ะถ้าได้ไปทะเลค่ะ ใช่อันนี้คือเซ็กซี่ที่สุดที่เคยใส่มาหรือยังหนูว่าก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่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 น่าจะมีเกินนี้แล้วมันน่าจะสุดๆดแล้วเลยวัดอย่างนี้มีมีใครหวงไหมคะเนี่ยอ๋อตอนนี้โสดค่ะไม่มีใครหวแต่่ประชวดคตอนนี้ค่ะก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทํางานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบ ทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเคเพราะว่าโสดสนิทอย่างนี้เหรอคะโสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้ได้ไหมคะก็ลองดูค่ะแบบไหนครแบบไหนแบบไหนถึงจะเปิดใจอันนี้เออหนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบ คือเราไม่ได้ฝ่ายหาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดก้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปฝ่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าตอนนี้โอเคแหละเราเยอะเรามีเรามีเวลาฝ่แล้วนั่นนะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาฝ่หายพรก็ปล่อยไปปล่อยมันไปตามการเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะเรื่องความที่งานแน่นๆแบบนั้มันมีผลกับการที่จะมีความรักแม้งยงใจเพราะว่าเวลาน่าจะแบบไ่ะเลยก็อาจจะต้อง ไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อ,อาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้ถ้าเกิดคนนี้เข้ามาก็อ,อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทํางานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนลัสายงานเนียก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไร้ย่างเดี๋ยวเราเหงาไหมลูกไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่ใช่เพื่อน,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 อนอไม่เอยไม่ได้เหงาไป่อนไม่ไมีเวลาเหงาเลยงานทางานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์ต้องเติมตารางงานให้เต็มที่ถามค่ะว่าถ้าสาวรอเปิดใจไหมค่ะสาวรอไม่เออไม่ปิดกันค่ะจริงๆคือได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกันมาตั้งแต่แรกยูแล้ว ใช่ค่ะแสดงว่าเรารู้สึกว่าแบบพอแค่คนที่คุยเข้าใจใช่ไหมใช่ใช่ใช่ค่ะได้หมดใช่แต่วันนี้นอนนอนนอนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงไม่นอนใช่ไหมนอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วยฝันว่าจำไม่ได้มันแบบฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุ๊บแล้วตื่นเลยแต่จําได้ว่าฝันตอนนี้ชุบงเออชีวิตไม่ตอนที่แบบวันเรานอนน้อยๆวันนี้ไม่ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่ เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันเนี้ยจะมีอองบ้างแต่ว่าวันเนี้ยคือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยแต่เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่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 เพียค่ะก็นอนน้อยเราไู่ตื่นี่ตัวเองยังไงเออให้มันอืมกี่ตอวก็ระบาดวันเหรอคะก็อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วยด้วยคหาแล้วอาจจะมีบ้างได้เป็แบบว่าตื่นมาแล้วแบบไม่อยากทํางานที่แบบว่ามีชั้นฝนัร ถ้าไม่อยากทํางานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสักหนาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ้ยไม่อยากไปเลยยังไม่มีเพราะเราทํางานทุกวันแบบเนี้ยความเคยชินเนาะวันไหนที่แบบไม่ได้ทํางานหรือหยุดพักเนี้ยมันจะไงอาการเป็นยังไงแล้วสิมันก็แฮปปี้ดิค่ะแม่มันก,มนก็มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่ไงแบบหนึ <laughs> ่งว,วันอะไรเงี้ยไปเดินตลาดบ้างไปขับมอเตอร์ไซค์ไป ไปเอิงเอ่ยอไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอนะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละหนึ่งงานด้วยนะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเนี้หนูก็จะแบบไปเรียนอน,นุนอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอนะไรเงี้ยค่ะไม่นอนก่อนหรือลูกไม่นอนนอนกลางคืนค่ะนอนกลางคืนใช่ก็สื่อไปเรียนเลยอ๋อใช่ค่ะอันนี้คือไปมีโปรเจกต์อะไรยังไงอ๋อไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนอ่าลอง เหมือนลองไปสมัครกับครูฝึกคนใหม่ค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิงแอดขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิงแอดขึ้นมาเราก็เเวลาตรงแล้วมันมีแบบว่าคอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปเนี่ยเร็จหมแม่นหก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็ ครูฝึกบอกว่าเราต้องทําอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครูบอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเราตะปีนต้นไม้ทาไมเราปีนทําไมแล้วก็มีท่านอนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยถามว่านอนทำไมทํำไมเราสนใจยิงปืนดังน่ะเพราะกิจกรรมีเยอะมากเลยแต่เรื่องยิงปืนค่ะก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่ปุ้ยก็ยิงยิงด้วยกันเราพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยแล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไปเรียนเพิ่ม ใช่ค่ะใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊บเรารู้สึกว่าเราชอบเราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่งฝึกสมาธิอะไรเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็ได้เ,นะเอาไว้ป้องกันตัวด้วยเอาไว<ล><อ>้ไป,ป้องกันตัวด้วย,วยก็เผื่อแบบอะไรเงี้ยเรียนไว้เป็นความรู้ติดตัวอะไรเงี้ยใช่ะอะไรนะคะรอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนอาจติดต่อครูให้ใช่ใช่ค่ะแล้เขาก็อยากให้เราแบบมุ่งการพักผ่อน ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนเป็นคนแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อนแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วยพอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หาเวลาไปอันนี้ไปบ่อยกว่าเขาแหละใช่เริ่มตัวใหญ่ละไม่กล้าทำอะไรหน่างเงอยมันป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่อันนั้นแบบครูบอครูบอกให้ทำอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทำตามครูไงอันนี้ตื๊ดอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยรอละครบู อ่ะค่ะค่ะไหมหนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จ้าพนมพี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กลงหนังพาตาแม่หนูพาไปดูห้ารอบอ่ะพาไปดูต้มยำกุ้งในโรงห้ารอบแม่หนูชอบพี่จ้าพนมมากโซนิจตาอะไรนะมีซานมอสโคลค้าคอมฟูดเนี่ยโอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอค่ะขอบคุณครับได้ค่ะ